สวัสดีพี่น้องสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่หกกันยาครับ พาพี่น้องมาบุกป่าป่าดงครับหากินของแซ่บครับ เก็บบักแข้งป่าพี่น้องโอ้เห็นกำลังเป็นดอกงามๆเป็นหน่วย พากันขี่จักรยานเล่นครับขี่ไปขี่มามาเพราะของดีครับ ของแซ่บนี่เลย แข้ง มะเขือพวงครับ ปลอดสารพิษ นี่ต้นหนึ่งโอ้ต้นหมึกยางไงเลยเนี่ย ข้างในมีอีกวะ เป็นหมากอ่อนจำนี่แล้ว
ง่ายพี่ไทยง่ายพี่ไทย
อะไร โอ้สูงสูงมันบ่ โอ้บ่ได้เอากรรไกรมาตัดเอาเนาะ
ต้นนั้นมีหรือบ่ต้นที่พันมา
ต้นนี้มันไปเบิ่งอยู่
มันแห้ง
เดี๋ยวไรบ่ โอ้พอได้อยากได้กินโยกำหน่อยนึง
กับเรือพ่วง
โอ้ต้นนี้อยู่มออยู่ริม ริมทางครับ พระเจ้าเด็ดเอาไปหมดก้อนแล้วต้นนี้ คุณบ้าบัวเข้าไปเบิ่งเอาบ่ มันเป็นดอกอยู่มันเป็นหมากลาย เป็นดอกดอกลังบัน อีกจัก ที่หาเมื่ออาทิตย์หนึ่งมาเบิ่งใหม่นี่สิสิได้กินอยู่ดอก แต่เขาเจ้าบ่เก็บไปกินหมดก่อน ปั่นไปปั่นมาพอต้นมาแข้งแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บบักแข้งแล้วซุ่มตัวข่อยโอ้ยต้นนี้หังดก อืม โอ้สะอ่อนพี่น้องเอ้ยบักแข้งมัน ตกอย่างนี้พี่สายอยากได้หมากแก้หมากสุก นี่นี่นี่เหลืองๆนี่ โอ้ เอาในมันไปปลูกไว้
มันใช่เลย
งา โอ้งาสูงๆมัน
มัน
ตอนนี้คนบ่เห็นพี่ไทยบ่ได้เห็นเดียว ได้เหลือหลาย
ไม่ใช่อะไรมาหากินแล้ว คือค่อยรอฟ้อง
อืม ซึมห้องไม่เห็นก่อน เนี่ยพี่น้องออกมาข้างนอกก็มือได้อยากได้กินจังซี่แหละ ฟันมาน้ำลายทาง
แสดงว่าหมากมันเหี่ยมาเล่นเนาะมันมาเกิด
นกอ้างนกกินแล้วมา ขี่ใส่
ใหญ่
ขี่ใหญ่ พอมาเรื่อยๆใช่ไหมน้ำลายทาง ต้นโอ้ต้นบนต้นนี้หน่อยเด้อพี่น้อง ต้นใหญ่เติบเงาบักอย่างใหญ่เลยพี่ นี่ ต้น สองต้นอันหนึงต้นใหญ่อันหนึงต้นน้อย ต้นน้อยนี่เป็น
ให้เก็บกันกินไม่ได้
เก็บถึงว่าให้ผมกองไว้ให้บ่ หาเบิ่งหมากงามๆเอาแล้วก็หลาย เอาหมากหมากอ่อนๆ
มันที่แกงเลย โอ้แกงเลยขึ้นไปแกง
บ่เดี๋ยวมีดหน่อยมานำมีดตัดเอา กรรไกรเมื่อนั้นเอาไปให้ตาดอยเจ้าเอาไปทิ่มใส่
โอ้หมักแกงยังเทิงอยู่นะ
นี่นี่พี่ใส่งานนั่นไหมงามๆเออ
หมักแกงยังเทิง
นี่บ่หักบ่กองลงมาครับ
เสียงมันเสีย แกก็บ่เท่าใดเลย ใช้ได้เยอะ เสีย
ไม่ไม่บ่ค่อยตรงนะ
อืมบ่ตรงนั้นเป็นมันเป็นเป็นบ่สมบูรณ์คือยังน่ะเห็นบ่
เดี๋ยว
ของบ่บ่งามนะเอาซ้ำนี้แล้ว
ธรรมชาติเนาะ
จำ
วะพอได้อยากได้กิน
เป็นหมากแกงบ่ แกงมัน แกคัดออกมาไง ไหนไหม
ไปปลูกบ่
แต่พอหลายมัน มันบ่ค่อยติดเนาะหมองว่า อืม อืม แต่ว่าหมากมันก็
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งว่าตุข่อยพ่ออีหยังนี่ ปลาบักแข้งพี่น้อง
ก็เห็นปวกมาแล้ว
<laughs>
ปวก
โอ้ยตัวนี้หางงามมุ้ยไผมาเก็บเลยเห็นนี่
กินท่านมันอะไร
อืม
เสียงเขียวหวาน
อ๋อเก็บบ่เก็บบ่พี่น้องเฮา โอ้ยมีแต่หมากงามๆแข้งปลาพี่น้องสองต้นเฮี้ยงกันต้นบักใหญ่แล้วต้นทอแข้งอยู่นะ
เอาแต่หมันงาม ขึ้นใบมันเลย
อ๋อเก็บเก็บเก็บที่ดึงไว้ให้
ใช้ได้อยู่แบบเล่มเบาชุ่มมัน
นี่ไหมนี่ไหม
หมากอ่อนๆงามๆ
โอ้ยนี่ ถ้ากินซุปบะแข้งเด้อพี่น้อง
ปวดพอเนาะ โอ้ยแกง
มันนี่คาดว่าที่ซุปบะแข้งอะซุปพี่น้องกิน บ่มีห้อยคนมาเก็บเลยสองต้นนี่
นกไม่ขี่นะ
หลายปีแล้วนี่ต้น
เป็นแก
อืม โอ้ย
บ่มันก็บ่ ตัวน้อยๆมันออกมาบ่
มันดก มันแปลกดิมันหล่นหรอมันบ่เกิดบ่แข้งนี่เกิดยากอีหลีเด้
ตัวน้อย คน สี่เดือนเพาะ
ดกเต็มต้นอยู่พี่น้อง สะอ่อนอีหลี
ก็ มา กินได้กัน แต่ว่ามันบ่แย่เนาะ
เออมันบ่แพ้
โดนลงที่ดี
โดนเออมันลดลงแทนที่มันสิ ปงเบี้ยขึ้นมาใหม่มันบ่ปง
เต็มดิน ต้นหนึ่งมันสิลูกออกลูกหลาย
โอ้ยเตรียมถุงอายะพี่น้อง
เก็บน้ำทาง
อันนี้พวกนั่นเด้พี่ใส่เห็นไหม โอ้พวกตำลงมาไหม เออนั่นล่ะ
เราคือมองกันใบอ่อนๆมันงาม
สูง
สูงอยู่
บ่พอแล้วบ่เตรียมถุงแล้ว นี่เด้อันนี้ก็บ่งามบ่นี่
มัน เอาต้นใบงามๆมีต้นออกดอกอันเป็นหมากมันไง
เออทั้งหัว งามหมดเหลียวไปใส่ก็มีแต่หน่วยงามๆ
เหลืองพวกนี้ครับกินเบิดเนี่ย
ดูดูได้หลายปานใดแล้ว โอ้เตรียมถุงอายะเออ
มาหมักแก่ๆหมักแก่ยิ่งค่าอะไรวะ รถสู้
มา
ๆลอง
กองลงมา
อืม สวยงามดีเอ้ เกิดเกิดก็นั่ง
มันมาไก่ทั้งมือของกินตัวนี้
ยิ่งหากินมากมาก
<laughs>
นี่มันจะตัวได้ทำหากินแต่บางไม้ก็ อืม หยาบนี่งาบักแข้งเนี่ยว่ามันหักง่ายๆหักของ หยาบจริงนะ
ลีเอา
เวลาที่เหลือไปคือหมากดกขึ้นไปเรื่อยๆ เก็บมาบนแล้ว เอาไปพอละพอได้กิน เก็บปนกับเจียว
โชว์ผลงานดูได้หลายบันเด
ได้ไหม
โอ้เตรียมถุงอายาครับพี่น้องต้นนี่ <laughs> โอเคพอละเอาพอได้อยากได้กินละ เก็บไปหลายกินบ่หมดมันเสียของ
ได้กินไหมคือ
มันอาจจะมาหาเก็บไหม
มันหมักเหลืองๆเอาไว้มัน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 เป็น